ไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะคะสำหรับคนที่มาพาดพิงถึงเฮียหน่อย ที่ได้มีการเอาคลิปของน้องฮักแพงวรัญญาพรมาลง มันคืออีหยัง ประเด็นมันคืออีหยังนะ สาวเนยสิมาอธิบายให้ฟังในมื้อนี้ค่ะ เพราะว่ามันมี สาวเนยเคยออกมาบอกหลายครั้งแล้ว มันมีคนที่เขามาคอมเมนต์ในโพสต์ของทางเนี่ยเฮียหน่อยหมอลำไอดอล บางคนก็บอกว่าเฮียหน่อยไม่ได้โพสต์เอง บางคนก็บอกว่าเป็นแอดมิน เราก็ไม่ทราบจริงๆว่าใครมาโพสต์ แต่มันคือโพสต์ของเฮียหน่อยที่มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คน ได้มีการลงโพสต์ของน้องฮักแพง และต้องบอกก่อนว่าเฮียหน่อยลงแทบทุกคน ไม่ลงแค่ฮักแพงคนเดียว แต่ประเด็นทำไมต้องไปถึงฮักแพงในประเด็นนี้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางเฮียหน่อยได้มีการลงคลิปของน้องฮักแพงที่ร้องเพลงของพี่แอนอรดี พี่น้อง เพลงอันน้องตั้งตารอนัดพ้อมื้อออกพรรษาเป็นหยังอ้ายจั่งบ่มา นั่นนะคะพี่น้อง จำชื่อเพลงบ่ได้ติดอยู่ปาก ออกพรรษาน้ำตาหล่นค่ะพี่น้อง แล้วน้องก็ได้มีการมาร้องเนี่ย ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เป็นเพลงนี้ใครอยากฟังว่าน้องร้องยังไง เสียงเป็นยังไง การเต้นการอะไรมันเป็นยังไง สามารถไปดูได้ทางเฮียหน่อยหมอลำไอดอล เปิดเข้าไปแล้วก็คลิกเบิ่งค่ะพี่น้อง คลิปนี้ความยาวประมาณนาทีกว่าๆเท่านั้น แต่หลังจากที่โพสต์ออกไปคนกะให้การสนใจหลายหมื่นคนเช่นเดียวกัน แต่พอมาเบิ่งในคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ต้องบอกเลยว่าบ่วายเรื่องเดิมๆที่สาวเนยเคยออกมาเว้าแล้ว และอยากออกมาเว้าอีกครั้งหนึ่งในประเด็นนี้ที่ว่าทำไมชี้แจงไปแล้วชี้แจงอีก ทำไมยังไม่มีคนเข้าใจในประเด็นนี้ เพราะว่าคนก็บอกว่า ลองลงน้องๆคนอื่นบ้างได้ไหมคะ นิวเจนเสียงดีๆ มีเยอะ ให้แสงคนอื่นบ้าง เนี่ยค่ะ คอมเมนต์ข้างบนนี้นะคะ ให้แสงคนอื่นบ้างประมาณนี้ แล้วก็คนอื่นบ่มีบ่ คนอื่นบ่มีบ่ เสียงบ่ออกจมูกก็ดีขึ้นหลายแล้วนะคะ ยายข้างบนฉันร้องเพราะกว่านี้ ยายข้างบ้านฉันยังร้องเพราะกว่านี้ ไม่ได้ยินเสียงร้องเลย มันก็มีประเด็นหลายๆประเด็นแหละ บางคนก็เข้ามาให้กำลังใจน้องด้วยนะ ก็บอกว่าชอบมากๆ น้องฮักแพง เสียงบุคลิกการแสดงออกเป็นธรรมชาติ เรื่องกลอนลำโดยเฉพาะกลอนลำเพลินบอกได้เลยว่าน้องฮักแพงไม่เป็นรองใครแน่นอน สุดยอดมากๆ เด็กคนนี้ ลูกวงนี้ร้องใช้ได้ทุกคน ฮักแพง หัวใจแกร่ง หัวใจเก่งนะคะ สู้ๆ เพราะมากๆ จวดๆ คนที่ว่าเพราะก็มี คนที่ฟังแล้วทำไมเสียงไหลก็มี คนที่ออกมาคอมเมนต์ว่าทำไมเฮียหน่อยเนี่ยต้องดันแต่เด็กคนนี้ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะพี่น้องที่ว่าทำไมเฮียหน่อยเอาแต่เด็กคนนี้มาลง ทำไมเฮียหน่อยน่ะ ถึงให้แสงเด็กคนนี้จังเลย เด็กที่มีแต่ความผิดพลาดเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องการดื่มการอะไรพูดต่างๆนานา สาวเนยก็ไม่ทราบเลยว่าน้องดื่มจริงไหมหรือไม่จริง แล้วก็เรื่องที่ว่ามือกลอง เรื่องยกเท้า อันนี้คือความจริงที่น้องเคยยกนะคะ ในประเด็นนี้ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปส่องเลยเฮียหน่อยหมอลำไอดอลเนี่ย ถามว่าลงแต่ฮักแพงจริงไหม จะพาเลื่อนดูเลยนะคะ ในฟีดของเฮียหน่อยในปัจจุบัน ว่าลงใครบ้าง แชร์ใครบ้าง เพราะว่าส่วนมากก็เฮียหน่อยเนี่ยทำงานเกี่ยวกับหมอลำไอดอลด้วยทำงานเกี่ยวกับวงอีสานนครศิลป์ด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วย ต้องแชร์หลายๆคนอยู่แล้วเนี่ย โพสต์ก็โพสต์หลายๆคนเนี่ยเจ๋งเป้งก็โพสต์ ตลกพี่บอยเบิกบานก็โพสต์นะคะในปัจจุบัน แล้วก็เราขอจะโฟกัสเนาะแค่โฟกัสศิลปินในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ก้อยชลีนีก็โพสต์ พี่หมิวก็โพสต์เช่นเดียวกัน พี่หมิวเพิ่งโพสต์ไป 10 กว่าชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็โพสต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่เนตรนภาเนี่ยของวงอีสานนครศิลป์ก็ได้มีการดันทุกคน แล้วก็อันนี้คลิปที่เป็นประเด็นก็คือคลิปของน้องฮักแพงวรัญญาพร ก็เป็นคลิปของฮักแพงก่อนน้องฮักแพงก็เป็นพี่ก้อยชาลีนี นี่คือพี่ก้อยก็โพสต์เหมือนกันน่ารักมาก บอกพี่ก้อยว่าแบบนี้ ไม่ทราบแหละว่าคนที่โพสต์เนี่ยเป็นแอดมินหรือว่าเป็นเฮียหน่อยเอง แต่สาวเนยคิดว่าเป็นแอดมินน่าจะเป็นแอดมินของเพจนี้ได้มีการเอามาลงเฮียหน่อยน่าจะไม่มีเวลามาโพสต์อะไรเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีอีกคนนึงหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานท็อปธนาชัยเนี่ยก็โพสต์เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะในอันนี้ก็พี่ก้อยอีกเช่นเคย 20 กว่าชั่วโมงที่ผ่านมา แล้วก็มีแชร์ไม่ว่าจะเป็นพี่ก้อยพี่หมิว ทุกๆคนนะคะ แชร์แทบทุกคนในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ไม่พูดตรงๆนะคะ ตรงนี้เรื่องอื่นเรื่องที่น้องผิดสาวเนยไม่เถียง แต่เรื่องนี้สาวเนยขอเถียงว่าเฮียหน่อยไม่ได้ดันแค่เด็กคนนี้คนเดียว เพราะว่าฮักแพงน่ะเลื่อนๆดูเนี่ย 2-3 วันโพสต์ฮักแพงทีหนึ่งนะคะไม่ได้โพสต์บ่อยขนาดนั้นไม่ได้เอาคลิปฮักแพงมาโพสต์บ่อยขนาดนั้นโพสต์พี่ก้อยยังเยอะกว่าฮักแพงอีกโพสต์ศิลปินคนอื่นในหมอลำไอดอลเยอะกว่าฮักแพงอีกนะคะ ถ้าเราไปเลื่อนดูจริงๆพี่หมิวเนี่ยก็โพสต์เยอะเนี่ยอันนี้พี่ออมแอมพี่อะไรพี่ออมแอมก็ยังแชร์ คือเราจะไปโฟกัสแค่คลิปของน้องฮักแพงไม่ได้เพราะคนอื่นเขาก็แชร์เหมือนกันในประเด็นนี้ ถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะเนี่ย ครอบครัวนี้มีแต่ความฮาพ่อโจอุ๋งอิงอะไรแบบนี้ก็ยังโพสต์เนี่ยฮักแพงเพิ่งมาเจอเลื่อนมาตั้ง2 วันแล้วเพิ่งเจอฮักแพงนี่คืออยากให้เข้าไปดูเยอะๆแล้วก็บางคนว่าไม่ใช่เฮียหน่อยโพสต์ไม่ใช่เฮียหน่อยโพสต์ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเพจของเฮียหน่อยก็ให้กำลังใจกันไปฮักแพงก็ได้ไปแชร์มาจากเพจนี้แหละแชร์เรื่องราวนี้ออกไปในประเด็นนี้เพราะว่าฮักแพงนะก็เป็นคนที่แชร์สาวเนยก็ได้ไปเจอมาจากฮักแพงเนี่ยที่ฮักแพงได้ออกไปแชร์ของเฮียหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูสักหน่อยนะสำหรับ Facebook ของน้องฮักแพงก่อนจบจากกันไปในคลิปนี้เพราะว่าฮักแพงนะคะเนี่ยส่องสตอรี่น้องสักหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูสตอรี่ ก็เป็นวันพักผ่อนเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ก็มีไลฟ์สดด้วยนะคะ น้องก็ได้มีการแชร์ว่า 9 พฤศจิกายนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ไลฟ์การแสดงสดชมฟรีนะคะ สามารถไปดูได้ ทั่วโลกจากวินาทีแรกยันเต้ยซอดแจ้ง สัญญาณส่งตรงจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น รับชมทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้นะคะ โปรโมทก่อน แล้วก็วันนี้เป็นวันพักผ่อน วันนี้วันที่ 8 นะคะ วันนี้เป็นวันพักผ่อนอยู่ที่ภูน้อยแคมป์ล่องแพอ่างเก็บน้ำห้วยม่วง บายครัวริมเขื่อน อยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละ อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ วันหยุดพักผ่อนเติมพลังใจ มีการกินหมูกระทะนะคะ เป็นการเลี้ยงเล็กๆน้อยๆในทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็มีหลายบุคคลนะคะที่อยู่ในคลิปนี้ แล้วก็มีวันพักผ่อนนะคะ ทางเพจนี้ที่ภูผาม่านนี่แหละ พากันเที่ยวภูผาม่าน ร้องเพลงไลฟ์สดนะคะ เพื่อที่จะให้พ่อพ่อแม่ FC ไม่ได้หายคิดถึง ก็มีการโพสต์นะคะ หวานแห หวานกว่าไอศกรีม ก็รอยยิ้มของหนูนี่แหละค่ะ หว่านแหมาแต่ไสเนาะพี่น้อง อ่านไปอ่านมาตาลาย หวานกว่าไอศกรีม ก็รอยยิ้มหนูนี่แหละค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นโพสต์ของน้องฮักแพง มื้ออื่นผู้ใดอยู่ขอนแก่นก็ไปเบิ่งได้นะคะ สามารถติดตามน้องไปได้นะ วันที่ 9 นี่ อำเภอหนองเรือ หนองเรือ อยู่ทางไหนเนาะบัดนี้พี่น้อง สาวเนยอยู่สีชมพู ตอนนี้อยู่สีชมพู หนองเรือ คันมีโอกาสนะคะ เจอกันนะคะ น้องฮักแพง แต่บ่รู้ว่ามื้ออื่นติดงานบ่ เว้าตรงๆ มีคนมาคอมเมนต์หลายแฮง ทำไมไม่ไปหาน้องบ้าง ทำไมน้องมาใกล้ไปหาน้องบ้าง ไปบ่ได้พี่น้อง นี่สุดนักศึกษาอยู่นี่พี่น้อง ไปฝึกงาน ช่วงนี้ฝึกงาน ช่วงนี้เพชร โอ้ย หลายแนวแฮงพี่น้อง เนี่ย อัดงานเนี่ย ล่าสุดเนี่ยตอนเนี้ย 5 ทุ่ม ตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ สาวเนยนั่งอัดเว้าโปกๆอยู่นี่ 5 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง 5 ทุ่มครึ่ง ไปไสบ่ได้ ส่วนสิเลิกงานมา เป็นกำลังใจให้ทางคลิปกันแล้วกันนะคะ หวังว่าพ่อๆแม่ๆสิเข้าใจในประเด็นนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้กะมีเรื่องมีราวของน้องฮักแพง วรัญญาพรมาบอกเพียงเท่านี้ค่ะ